ส่วนด้านบนครับนายกรัฐมนตรีเปิดมาตรการแก้หนี้ทั้งระบบนะครับนายกบอกว่าไม่ใช่แค่หนี้นอกระบบเท่านั้นหนี้ในระบบก็จะแก้ไขด้วยต้องแก้ให้จบในรัฐบาลนี้ นายกรัฐมนตรีเศรษฐาย้ำว่าการดูแลลูกหนี้ในระบบถือว่าเป็นวาระแห่งชาติเช่นกันนะครับโดยแนวทางจะแบ่งเป็นสี่กลุ่มหลักๆคือลูกหนี้ที่ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า ก็เดี๋ยวจะช่วยพักชำระหนี้ ให้กับผู้ประกอบการรายย่อยเป็นเวลาหนึ่งปี ส่วนลูกหนี้ที่มีรายได้ประจำแต่มีภาระเยอะเช่นข้าราชการครูตำรวจทหารจะช่วยผ่านการลดดอกเบี้ยสินเชื่อจะจัดระบบโอนหนี้ทั้งหมดไปไว้ในที่เดียว ส่วนหนี้บัตรเครดิตให้ปรับปรุงโครงสร้างหนี้ได้ยาวถึงสิบปีลดดอกเบี้ยเหลือ สามถึงห้าเปอร์เซ็นต์ ขณะที่ลูกหนี้ที่รายได้ไม่แน่นอนอย่างเกษตรกรลูกหนี้เช่าซื้อและกยศ จะได้รับการพักชำระหนี้ชั่วคราวขณะที่ลูกหนี้ที่มีหนี้เสียคงค้างกับสถาบันการเงินจะจัดระบบบริหารจัดการหนี้ใหม่คาดว่ามาตรการของรัฐบาลนี้จะช่วยลูกหนี้ได้กว่า สิบล้านสามแสนราย ส่วนเรื่องการขึ้นค่าแรงแม้คณะกรรมการไตรภาคีมีมติให้ขึ้นค่าแรงขั้นต่ำทั่วประเทศวันละ สองถึงสิบหก บาทแต่ครม.ให้สิทธิ์นายพิพัฒน์รัชกิจประการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานถอนเรื่องออกไปจากการพิจารณาก่อนนะครับเนื่องจากตัวเลขที่ออกมาเป็นการนำตัวเลขย้อนหลังห้าปีมาคำนวณเฉลี่ยซึ่งมีการนำตัวเลขปีหกสามและหกสี่มาร่วมพิจารณาเป็นช่วงที่เศรษฐกิจถดถอยอย่างรุนแรง ก็มีมุมมองครับว่าน่าจะมีวิธีคำนวณที่ดีกว่านี้หรือว่าได้ตัวเลขการขึ้นค่าแรงที่สูงกว่านี้หรือไม่เพราะนายกเองก็ยังไม่พอใจกับตัวเลขนี้ครับ